ครับพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูพิเศษครับพี่น้อง ลาบหนูครับ ลาบหนูครับ หนูคุกใหญ่ครับพี่น้อง ร่นเรียบร้อยแล้วคั่วเรียบร้อยแล้วครับ มาดำเนินการเลยพี่น้องว่าขั้นตอนการลาบหนูสิเป็นแบบใดแซ่บบ่แซ่บมาติดตามครับ ครับพี่น้องมาเริ่มขั้นตอนเลยครับ เครื่องในมันเอาออกต่างหากเลยพี่น้อง เอาไว้ต้มครับ ลาบหนู หัว <laughs> หนังมันนี่เฮาเอาไปต้มเด้อพี่น้องเด้อต้มใส่ใบมะกรูดตะไคร้ครับ
เคยถามตั้งแต่ไปแล้วโอ้คนว่าอะไรคนนี้คืออะไรใช่นั่นแหละเอ้าก็ถึงจะเป็นอะไร
มื้อนี้พี่น้องมาหลายครับ พี่น้องมาเยี่ยมมายามหลายครับ แตกแซวแซว อันนี้สิลาบหนูสู่พี่น้องกิน หนังมันครับเฮาไปต้มเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกขอตังค์ไปงานไหนให้หนู30 บาท มีเงินซื้อเหรอซื้อเป็นแพ็คหนึ่ง
นี่ครับ อันนี้ไปต้มเด้อพี่น้องครับ หนังเครื่องในครับ ต้มใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ครับ บัดนี้อันนี้เฮาขั้นตอนนี้คือฟักครับพี่น้องฟัก
3 ทุ่ม 4 ทุ่มยังไม่ออก
หนูฮูกใหญ่นี่ กระดูกขาหลังมันนี่ ลื้อบอกเด้อพี่น้อง นี่ครับ เฮาจะฟักใส่ ห้ามฟักใส่เด็ดขาด แข็งครับ เอาขึ้นเล่าครับมื้อนี้ครับ เอาไว้สักนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวฟักเรียบร้อยยังสิมาทายให้เบิ่งครับ ครับ ฟักเลยเด้อพี่น้องฟักเลย นี่ครับ หมู คุกไงครับ แต่ว่ากระดูกขาหลังเฮาออกเพราะมันแข็งครับ อันนี้เอาไปต้ม อันนี้คือเครื่องใน ได้กินข้าวแล้วที่
จ้าเรียบร้อย ได้กินบรรทมเลยอ่ะ
มันต้มแล้วมันบ่บัด
ก็น้ำหยังกันดอก
พรุ่งนี้จะลาบหนูสู้กินบ่ <laughs> ลาบหนูสู้กินครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พี่น้องมาหลาย
ได้แต่มันจะบ้านคุณดอกบ้าน เขาไว้
ครับพี่น้องวันนี้เฮามาต้มหนังกับเคียงในมันครับ ใบมะกรูดครับใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง อันนี้หนังมันครับ หนังมันตัวใหญ่หลายหนังมีตับมีไส้ครับ นี่ครับต้มเลยครับพี่น้อง หางก็ต้มเลย ลาบเป็ดมาแลกกับว่าว นี่ครับ สุดยอดมากเลยพี่น้อง เรื่องผลงานว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนครับพี่น้องค่อยติดตามครับ ครับพี่น้อง อย่าลืมใส่กระเทียมน้ำด้วยครับ เทียมสดนะครับ3หัว ปักใส่น้ำกันเลยครับ เทียมสดปักใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสูตรลาบหนูครับ สูตรของ หมอลำสอนทองน้อยลือชาครับ <coughs> สอนทองน้อยลือชา ถ้าหาพากินครับ <coughs> พี่น้องหลังจากเราฟัก เนื้อเรียบร้อยแล้วเราเอามาคั่วได้พี่น้องคั่วให้สุกๆครับพี่น้อง คั่วสุกๆครับ คั่วให้หอมๆ กระเทียมเราฟักใส่น้ำ เทียมสดเราฟักใส่น้ำบัดนี้เรามาคั่วมันจะหอมเลยนะครับพี่น้อง แต่ว่าเราสิบ่ลาบแห้งนะครับจะลาบอุจุแซ่บๆเลยครับ น้ำที่เราต้ม แล้วครับ หยอดเลยครับพี่น้อง ครับคั่วให้สุกๆหอมๆ ครับพี่น้องวันนี้เครื่องในเด้อพี่น้องเด้อเครื่องในเนี่ยครับ นี่ตับ นี่หนังครับใส่ครับ เอามาซอยครับ ซอยเลยครับพี่น้องซอยแบบ คือเนื้อหมูแล้วครับพี่น้อง ซอยเลยครับ เอาพี่น้องมาซอยเลยครับหนังบัด ใส่มันครับ อย่าซอยมุนเด้อพี่น้องซอยห่างๆเวลาเรากินมันเห็น ซอยแบบเดียวกับหนังหมูแหละครับ เฮ้ยหนูคุกไงเด้พี่น้องหนูคุกไง กลางทุ่งนาครับ ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ครับ อร่อยแท้แน่นอนครับทำตามผมนี่เลยครับ เฮ็ดตามผมเลย พี่น้องเบิ่งใส่ครับเบิ่งใส่ มันนะครับ ตับเบิ่งตับอยู่พี่น้องเลยบาด ตับครับโอ้โห ปานตับเป็ด นี่ครับพี่น้อง คือเครื่องในพวกนี้เฮาซอยแล้วเฮาลงน้ำกันเลยนะครับพี่น้อง เอาไปลง คั่วกับเนื้อมันเลยครับ นี่ครับ ไปเลยพี่น้องนี่ครับไทยคนเดียวครับ เอาลงนี่เลยครับ คั่วไปน้ำกันเลยเด้อคั่วให้สุกไปอีกน้ำกันอีกความกันครับ เดี๋ยว คั่วสุกแล้วเรียบร้อยเฮาก็ปล่อยให้มันเย็น จังสิมาเข้าสู่ขั้นตอนการลาบพี่น้อง การลาบมี แบบใดเนี่ยจังมาเบิ่งครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง หลังจากเฮาคั่วสุกดีแล้วครับ แต่ไม่มีน้ำจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อมีน้ำจักหน่อย น้ำอุจุ โอ้หอมครับหอมหอม อันนี้คือปล่อยให้เย็นนะครับบัดนี้ปล่อยให้เย็นแล้วเราจั่งมาลาบครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปซอยผัก ซอยผักซอยหยังไว้ท่าครับปล่อยให้เนื้อตัวนี้เย็นก่อน โอ้บักลิ้นฟ้าปลาสามคือโพดแต่ว่า กินกับลาบหนูไหมครับ พี่น้องโอ้ยเผามาอ่อนๆครับบาดนี้ เออเชิญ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 เด้ออ่อนซ่อนให้ลาบหนูมื้อนี้ สุดยอดมากครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ หนูเฮาคั่วสุกๆแล้วครับพี่น้องเราก็เย็นเรียบร้อยแล้วครับ เย็นแล้ว หนังมันตับมันครับพี่น้องโอ้น่ากินมากครับผม บัดนี้เฮามาปรุงเลยครับ มาปรุงเลยครับพี่น้อง ใส่พริกผงลงไปเลยครับ นี่ครับ คือลาบเป็ดลาบ งัวเฮานั่นแหละครับ เดี๋ยวผู้สิเผ็ดมันสิ กินบ่ได้ ข้าวคั่วครับ โอ้ก็มาดีแต่เนาะข้าวคั่วนี่ ข้าวคั่ว ใส่หลายมันสิแหงครับลาบหนูอย่าใส่หลายเด้อข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผงชูรสครับ คันเราบ่ใส่นี่ มันก็บ่แซ่บใส่หลายแซ่บหลาย เกลือครับเกลือ หยอดเกลือจักหน่อย เฮ็ดคือลาบบ้านเราลาบแหละครับพี่น้อง น้ำปลาปั๊บ นี่บักนาวครับ ผสมเลยทีเดียวเลยบ่ต้อง ยากครับเพราะว่ามันแซ่บอยู่แล้วครับ ลาบหนูเมนูเด็ดวันนี้ครับ ใส่บักนาวนะครับ ผักพี่น้อง มีใบมะกรูด ผักใบเลื่อยชีหอม หอมต้นครับแต่ว่ามื้อนี้ขาดสะระแหน่ครับคันมีสะระแหน่นี่สุดยอดเลย อันนี้อันผักซุปนี้เราจะฟ้าวลงครับ คนก่อนเลย คนให้เข้ากัน แต่ว่าอย่าเน้น ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ คันลาบงัวนี่เน้นข้าวคั่วเลยครับ ลาบหนูนี่อย่าเน้น ลาบหนูลาบหมู อย่าเน้นข้าวคั่วครับ ชิมพี่น้อง ปรุงทีเดียวได้เลย พอเลยครับ ใส่ ที่หอม หอมไปเรื่อย หอมต้น ใส่หลายมันสิแหงครับ นี่ครับ หน้าตาพี่น้อง สุดยอด สุดยอดครับคลิปนี้ลาบหนูครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ สอนท่องหน่อยหรือชาคน หากินผ้ากินผ้าเห็ดผ้ากินครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม